เที่ยว รับเรือ นี่ครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่ แถวมาบุญครองนะครับจอดรถไว้มาบุญครองแล้วตอนนี้กำลังจะเดินไปที่เซ็นทรัลเวิลด์เพื่อไปรับ bib งานวิ่งรับเสื้อด้วยงานวิ่งของ ATM MARATHON นะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินเรื่อยๆไปทางนี้ ตามทางไปเรื่อยๆไม่ได้รีบร้อนอะไรเพราะงานประตูมันจะเปิด สิบเอ็ดโมงตอนนี้มัน สิบเอ็ดโมงสิบห้า แล้ว เดินไปเรื่อยๆดูบรรยากาศไปด้วยนานๆได้เข้าเมืองทีโอเคครับเดี๋ยวไปดูในงานว่าเราจะเจออะไรบ้างวันนี้ไป ก็เดี๋ยวเราจะเดิน เลาะถนนไปเรื่อยครับ จริงๆจะเลือกเดินในห้างก็ได้นะแต่ผมอาจจะ อยากได้บรรยากาศนอกห้างมากกว่า ก็ดูริมถนนริมทางไปด้วยว่าจะเจอกับอะไรบ้างก็จากตรงนี้ไปใช้ ระยะทางประมาณ แปดร้อยเมตรก็ถือว่าไม่ไกลมากนะแปดร้อยเมตรสบายๆ ขาไปเราจะเดินริมถนนไปก่อนเดี๋ยวขากลับค่อยเดินเลาะห้างกลับมา เดินไปเรื่อยครับ ชมวิวไปพร้อมๆกันวิวในเมืองกรุงเทพ ก็ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะ สิบเอ็ดโมงจะครึ่งแล้ว รถก็ยังติด อยู่พอสมควร ก็เป็นเรื่องปกติของย่านนี้ครับ ก็จะมีทั้งคนทำงานคนเที่ยวคน เดินทางเยอะแยะหมดเลยข้างหน้า นี้ก็เดินผ่านสยามเซ็นเตอร์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็อีกสักพักหนึ่งเราก็จะจะถึงแล้วแหละ เดินดูบรรยากาศริมทางไปเรื่อยๆ ฝั่งโน้นจะเป็นลิโด ฝั่งลิโดเก่านะครับ นี่ก็อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนไป มากแล้วพอสมควร นานๆจะได้มาเดินแถวนี้ทีครับก็แปลกตาเหมือนกัน ข้างหน้านี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสยาม ก็เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆสักพักครับไปสบายๆอากาศวันนี้ก็ไม่ได้ร้อนมากมันก็ทำให้เราเดินง่ายๆสบายๆหน่อย ก็ หาโอกาสยากครับที่จะมาเดินอะไรแถวๆนี้เพราะปกติก็ไม่ค่อยได้ว่างที่จะมาเดินอยู่แล้ว วันนี้ว่างก็เลยจัดซะหน่อย โอเค เรากำลังจะเดินไปสยามพารากอนนะครับ ก็ข้างหลังผมจะเป็นสยามเซ็นเตอร์ข้างหน้านี้สยามพารากอนเรากำลังรอที่จะข้ามทาง เพราะว่าตรงนี้จราจรจะเยอะหน่อยก็ต้องปล่อยให้รถข้ามมาก่อน โอเคครับ ก็ยังจะไม่เข้าห้างนะครับเราจะเดินริมถนนไปก่อน ยังไม่เข้าห้างก็เดินไปเรื่อยๆ สบายๆ เดินริมฟุตบาทไปก่อน ตอนนี้กำลังจะเดินผ่านพารากอนแล้วนะครับ อีกไม่กี่เมตรก็จะ ไม่กี่ร้อยเมตรดีกว่า ก็จะถึง เซ็นทรัลเวิลด์ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินข้ามแยก เฉลิมเผ่านะครับแยกเฉลิมเผ่า ตอนนี้ก็เหลือประมาณสักเกือบ สามสิบกว่าชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็จะเข้าไปสู่ การวิ่งแล้ว ตอนนี้เดินก็เลยกลายเป็นการวอร์มวอร์มนิดหน่อยเพราะเมื่อเช้าตื่นมาก็ไม่ได้ทำอะไรมาก เพราะกะว่าวางแผนว่าเราจะเดินตรงนี้ เพื่อวอร์มวันนี้ ตอนเย็นเราก็จะไม่ทำอะไรแล้ว ตื่นเช้าพรุ่งนี้ก็ยืดๆนิดหน่อยแล้วก็ รอคืนไปวิ่งทีเดียว ก็เลยใช้ตรงนี้เป็นการวอร์มไปเลยในตัว ประมาณสัก ไม่ถึงกิโลครับ จากมาบุญครองมา ไม่ถึงกิโลใช้เวลาประมาณสักสิบกว่านาทีนิดๆก็โอเคครับเพราะมันไม่ได้ร้อนอะไร เย็นสบาย ไปต่อครับ โอเคครับตอนนี้ก็เดินมาถึงเซ็นทรัลเวิลด์แล้ว เดี๋ยว จะเดินเข้าไปในห้าง แล้วก็ขึ้นไปชั้นแปดครับที่จะไปรับ บิบแล้วก็เสื้อวิ่ง เดี๋ยวตอนนี้ต้องหาทางเข้าห้างก่อน เพราะไม่ค่อยได้มาเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเข้าตรงไหน โอเคครับ เข้ามาในเซ็นทรัลเวิลด์เรียบร้อย เดี๋ยวต้องขึ้นมาชั้นแปด เพื่อไป รับ bib ที่ชั้นแปดเขาจะจัดงานที่นั่นนะครับ น่าจะเป็น Exhibition Hall เดี๋ยวหาทางขึ้นไปก่อน ซึ่งไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวใกล้ๆแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายดูทีตอนนี้หาทางขึ้นก่อน ยังไม่ถึงครับ ชั้นห้าแล้ว อีกสามชั้น ไปเรื่อยๆ อีกสามชั้น เราจะเลือกขึ้นบันไดเลื่อน เราจะไม่ เราจะไม่เลือกขึ้นลิฟต์ เราจะได้เห็นบรรยากาศไปทั่วด้วยนะ ก็หลังจากเดินไปเดินมาวนอยู่พักใหญ่ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปชั้นแปดแล้ว เมื่อกี้ไปถามเขามา สรุป ต้องมาทางฝั่งนี้ครับ ไปผิดทาง นี่ใกล้ถึงชั้นแปดแล้ว โอเคครับ แล้วแล้วผมก็มาถึงที่รับ bib แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินไปรับ bib กันเรื่อยๆ ตลอดทางว่า เราผ่านอะไรบ้าง ไปครับผม ก็ตลอดทางก็จะมีบูธ สินค้าต่างๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่แวะนะ เราจะเดินเข้าไปรับ bib ให้เรียบร้อยก่อน
และบัตรประชาชนให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบด้วยนะคะ ในกรณีที่มารับแทนต้องปริ้นออกมารับแทนต้องปริ้นออกมาเป็นกระดาษเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยวผมขอหยิบบัตรประชาชนก่อน
พร้อมทั้งเขียนมอบอำนาจให้เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้บัตรเรียบร้อย
รบท่านที่มารับเองรบกวนแสดงเอกสารการสมัครและบัตรประชาชนให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
ครับผม สี่สิบสี่สิบสองรับเองครับ ใช่ไหมครับ
แทนต้องปริ้นออกมาเป็นกระดาษเท่านั้นค่ะ
ใช่ครับ
พร้อมทั้งเขียนมอบอำนาจให้เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ รบกวนตรวจสอบเอกสารเบื้องต้นก่อน
ตอนนี้เข้าด่านแรกมาแล้วครับ ตอนนี้จะไปด่านที่สอง สี่สิบสองครับ ครับ รับเสื้อตรงไหนครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา ขออนุญาตเก็บอุปกรณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปรับเสื้อ ครับในด่านแรกก็จะได้คูปองแมวเสื้อแล้วก็ถุงผ้าเพื่อจะใส่ของกลับนะครับ ก็ สีสวยอยู่เหมือนกันนี่ เดี๋ยวเราไป รับเสื้อก่อนครับ L พี่ L ครับ
ขอดูเรื่องปิดขอดูเรื่องปิดหน่อย
ขอบคุณมากครับ โอเค ได้เสื้อมาแล้วครับ เมื่อกี้ลืมโชว์ไปหน่อยนึง อันนี้คือ bib number นี่ครับ number นี้ เอาไปซื้อหวยได้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ โอเคครับ เก็บของเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปต่อข้างนอก โอเค เดี๋ยวจะต้องเอา bib เช็คก่อน
ชื่อถูกต้องนะครับ นอนได้เลยครับ
ครับผม นะครับ โอเค เช็คเรียบร้อย เราจะไปต่อข้างหน้าครับ ก็ตรงนี้ก็ จบ ในการที่จะรับ bib แล้วก็เสื้อวิ่งแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการที่จะเดินดูของ ในงานแล้วว่ามีบูธอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาเดินคร่าวๆ แล้วก็จะไปจบคลิป ในบูธนี้เลยแล้วกันนะครับ ไปครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ การวิ่งทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วก็จะดูไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราพวกขาชมมากกว่าขาจ่าย ดูว่าเขามีอะไรมา หลอกล่อนักวิ่งกันบ้างนะครับ ในแต่ละบูธ ก็จะมีพวกเจล มีเสื้อ มีกางเกง เสื้อก็สวยๆอยู่นะครับ มีรองเท้าด้วย มีรองเท้า อันนี้ยี่ห้อ แปลกๆ แล้วก็จะมีรองเท้าลดราคาด้วยนะ ของเพียบ แต่เราก็คงเป็นได้แค่ผู้ชม ซุปเปอร์สปอร์ตมาลดราคา แล้วก็ มีนาฬิกาด้วย มีนาฬิกา แว่นก็น่าสนใจครับ แต่เดี๋ยวเอาไว้ตอน เล่นไตรก่อนจะซื้อแว่น ตอนนี้ยังไม่จำเป็นก็เก็บตังค์ไว้ก่อนดีกว่า เดินดูอีกล็อกครับว่ามีอะไร มีผ้าบัฟ มีถุงเท้า เยอะแยะครับ อันนี้ โม่ มีโปรตีน มีทุกสิ่งให้เลือกสรร
ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นของรางวัลกับกิจกรรมการวิ่งนะคะและอยู่กับพวกเราได้ทุกวันจนถึงวันที่วิ่งจริงๆเลย
เดี๋ยวจะ เดินดูของแล้วก็จะถ่ายรูปนิดๆหน่อยๆ
ใช่ค่ะวันที่วิ่งจริงๆนะคะ ก็จะเจอกับเราสองคนที่บูธโตโยต้าเช่นเดิมถูกต้องนะคะ
เพื่อให้ได้ รูปกลับไปบ้างนะครับ
เอาเป็นว่ารอบนี้ค่ะเดี๋ยวเราให้พี่ๆนะคะเอ่อสแกน
เดี๋ยวเดินไปดูไนกี้หน่อยไนกี้มีอะไรน่าสนใจ
คิว อาร์ code ร่วมสนุกถ่ายรูปรอ
ไนกี้ก็จะเป็นลองโชว์รองเท้ารุ่นคิปโชเก้นะครับซึ่งแหมเราก็ไม่ได้สาย ไนกี้ซะด้วยก็เลยไม่น่าสนใจครับ เดี๋ยวจะ หาถ่ายรูปนิดหน่อยก่อน เดี๋ยวผมต้องให้ใครถ่ายรูปให้ดีกว่า โทษครับพี่รบกวนถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ
อ่าครับผม
ตัวกันวิ่งตัวนะครับผม ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่ได้ใส่ครับครับ โอเคครับจบไปหนึ่ง backdrop เดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะครับ ฝั่งซ้ายผมจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้า ซึ่งเสื้อผ้านี้ก็คงอาจจะไม่ได้กินเงินผมเท่าไหร่ เราเก็บเงินไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราจะดูแผนที่วิ่ง อันนี้คือสี่สิบสอง เดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้ด้วย เดี๋ยวรอให้น้องเขาถ่ายเสร็จก่อน โอเคครับก็ได้มาอีกหนึ่งช็อตของสำหรับรูปเดี๋ยวเราจะไปเดินไปดูตรงนี้จะเป็น backdrop ของสี่สิบสองนะครับ แล้วก็จะไล่ไปยี่สิบเอ็ด จะเป็น ทางวิ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิบกิโล อันนี้ก็จะเป็น สี่จุดห้า กิโล โอเคผมเห็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้ เดี๋ยวเราจะขอเข้าไปถ่ายในนี้ดีกว่า โอเคครับได้มาอีกหนึ่ง backdrop ครับเดี๋ยวเราจะไปดู อีกนิดหน่อยเดี๋ยวขอเก็บของกันนะครับ ครับและอีกที่หนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือต้องเป็นถ่ายกับคลิปโชเก้นะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว ขออีกหนึ่งช็อตก่อนจะกลับบ้านกับคลิปโชเก้ นี่ครับ backdrop แจวครับก็ จบกระบวนการเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะหาที่ปิดคลิปกันอีกนิดหน่อยดีกว่า ครับและนี่ก็คือเลข ของผมนะครับ หนึ่งศูนย์สี่สาม ก็ เรียบร้อยแล้ว เหลืออีกพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันที่จะวิ่งจริง ก็วันนี้ขอไปเตรียมตัวก่อน พักผ่อน ให้มีความสุขที่สุด แล้วเดี๋ยวค่อยไปเชือดในวันพรุ่งนี้ กระบวนการทุกอย่างก็จบแล้วนะครับสำหรับการเตรียมตัวมาราธอนในปีนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ